Sport bar sport bar แล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรนะ ตัวอักษรนะคะที่ขาดไปนะคะเอ้ยให้ดูเลยเหรอเขายังไม่กดไลค์กดแชร์เลยตากล้องทำงานไม่ดีนะเนี่ยอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่ง อ่ะไปเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูรุ่นท็อปของเรารุ่น จี ที นะคะลูกค้าเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะนี่นะคะสวัสดีคนดูทั้งสี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะคะตอนนี้นะคะอุ๊ยทำไมรถทำไมมันหน้าหน้ามันเปื้อนเปื้อนขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือแบบรถแบบเดิมๆเดิมๆอันนี้โชว์ความเร็วนะคะความเร็วความเร็วของตัวรถ
ยังไม่ได้ล้าง
ยังอยู่ในขั้นตอนตกแต่งอยู่
นะคะ อ่ายังอยู่ในขั้นตอนตกแต่งวันนี้นะคะที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่คือรุ่น จี ที นะคะ Triton สี่ประตู จี ที รุ่นท็อปสุดของตัวเกียร์ manual นะคะตัวนี้เป็น G อ่า จี ที manual เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนกระจังหน้านะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะกระจังหน้าจะเป็นสีสีนี้นะสีเงินเงินนะคะแล้วก็ ถัดมานะคะนี่คิ้วกันชนนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะแบบนี้เลยนะคะรุ่น จี ที ลูกค้าดูรู้ไหมว่ารุ่น จี ที แตกต่างกับ จี แอล เอส ยังไงอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมว่ามันสามารถดูด้านหน้าได้นะคะมันไม่ยากไม่ยากนะคะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเดี๋ยวจะบอกว่าดูยังไงนี่เลยค่ะลูกค้าเห็นกล้องไหมคะสังเกตดู จี ที มันจะมีกล้องเด้อเนี่ยมันจะมีกล้องด้านหน้านะคะเวลาหมาเหมออยู่ด้านหน้านะคะก็คือแบบเราจะเห็นหมดเลยนะคะเวลาช่วยจอดอะไรพวกนี้อยู่ด้านหน้าเราเห็นหมดเลยนี่คือรุ่นของ จี ที ถ้า จี แอล เอส คือไม่มีแต่ว่า จี แอล เอส มีกล้องหลังมีกล้องหลังเหมือนกับคันนี้เพียงแต่ว่าไม่มีกล้องหน้าเท่านั้นเองนะคะอ่าคันนี้นะคะถ้าถามว่าพี่ตกแต่งอะไรไปบ้างแล้วใช่ไหมเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะพี่ใส่สเกิร์ตเข้าไปให้แล้วสเกิร์ตหูแดงๆแบบนี้นะคะลูกค้าเห็นไหมมีตัวหลอกนะอันนี้คือตัวหลอกเขาเรียกว่าตัวหลอกนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันใช้งานไม่ได้จริงแต่ว่าเขาเอาติดไว้เพื่อความสวยงามนะคะอ่าแล้วก็สำหรับตัวสเกิร์ตนะคะสังเกตดูด้านข้างเขามากับฟออ่าเขามาพร้อมกับไฟ daylight นะคะแบบนี้ แอล อี ดี อ่าเวลาเปิดเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยเขาจะให้แสงสว่างที่แบบ ชัดเจนแล้วก็คมมากนะคะไฟเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยคือคมสุดแล้วนะคะแล้วก็สว่างมากเพียงแต่ว่าอายุการใช้งานของเขามันจะน้อยกว่าพวกหลอดทั่วไปเฉยๆแค่นั้นเองนะคะแต่แต่ว่าคนสมัยนี้คือแบบเหลือๆเหลือๆเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวไฟขาดแล้วเปลี่ยนใหม่เออเพราะฉะนั้นใส่ แอล อี ดี นะคะสวยแน่นอนนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวอะไรนะสเกิร์ตหน้านะคะอ่ะถัดมาค่ะด้านข้างไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้เหรอเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้เราจะมีตัวซุ้มล้อให้นะคะด้านข้างเพื่อเพิ่มความดุดันเห็นไหมซุ้มล้อเราใส่เข้าไปให้มีลูกค้าหลายๆท่านถามนะว่า เอ่อซุ้มล้อเราเนี่ยมันติดตั้งยังไงเดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าเขาติดตั้งยังไงอันนี้เนี่ยเขาใช้กาวเห็นไหมมองดีๆเห็นไหมมันจะเป็นกาวแปะอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยชิ้นเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นกาวนะเนี่ย
กาวแล้วก็ซิลิโคนอีกชั้นหนึ่ง
อ่า กาวแล้วก็เอาซิลิโคนมาปาดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะเก็บงานเก็บงาน
เก็บไม่ให้ฝุ่นมันเข้าครับ
อ่าเก็บไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะคะมีคนแอบกระซิบบอกเก็บไม่ให้ฝุ่นมันเข้าเขากลัวเราแบบพูดไม่ได้โอ้ยรู้นะรู้ไม่ต้องมาสอน <laughs> ล้อเล่นค่ะตากล้องมาเดี๋ยวตากล้องไม่ถ่ายรูปให้นะคะ
แล้วก็จะมีน็อตบอกลูกค้าเราต้องมีน็อตอีก
อ่า แล้วเราสังเกตดูตรงนี้นะคะมันจะเป็นน็อตที่มันมีของไอ้ตัวนี้อยู่แล้วก็คือกัน
อันเดิม
ไอ้น็อตเดิมของไอ้ตัวอะไรนะกันศาสตร์ไอ้กันอะไรนะกันโคบังโคลนนะคะซึ่งเขาก็แค่ถอดตัวนี้ออกแล้วใส่อันนี้เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปรูเดิมอันนี้เราไม่ได้เจาะเพิ่มนะอันนี้คือรูเดิมนะลูกค้าอันนี้คือรูเดิมนะ
บางโคน
อ่าอันนี้คือรูเดิมนะใส่ยึดไว้ในรูน็อตเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ให้มันทนทานให้มันอยู่ให้มันใช้งานได้จริงนะคะอ่ากลับมาที่ตัวซุ้มล้อตัวซุ้มล้อเนี่ยมันเป็นตัวขนาดเท่าไหร่นะตัวนี้หกนิ้วนะอันนี้เป็นตัวหกนิ้วแต่ว่าจริงๆของเราเนี่ยเรามีให้เลือกตั้งแต่หกนิ้วสี่นิ้วแล้วก็แปดนิ้วนะคะแล้วก็มีทั้งแบบมีหมุดแบบเนี้ยเนี่ยหมุดแบบนี้ก็มีหรือไม่มีหมุดก็มีเป็นดำด้านดำเงาพวกนี้คือเรามีให้ครบหมดนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่แบบไม่ชอบแบบนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่ชอบแบบนี้เออแต่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันมีหลายแบบ ยังไงเธอก็ต้องซื้อกับฉัน <laughs> เธอจะไปซื้อคนอื่นได้อย่างไรใช่ไหมเธอจะไปซื้อกับคนอื่นได้อย่างไรเมื่อกี้มีคนถามว่าเจ๊สูงร้อยเท่าไหร่เจ๊สูงร้อยเจ็ดสิบหกนะคะลูกค้าเจ๊สูงร้อยเจ็ดสิบหกนะคะมาต่อกันเลยค่ะด้านข้างคันนี้เราเปลี่ยนล้อให้นะคะจริงๆลูกค้าจะไม่เปลี่ยนนะแต่เซลล์คะยั้นคะยออันนี้คือเรื่องจริงนะเซลล์คะยั้นคะยอบอกว่าเปลี่ยนเถอะก็ไม่เป็นของแถมก็อยากจะแถมให้กราบละเปลี่ยนเถอะ <laughs> อ่านะคะเพื่อความปังอ่ะเราก็เลยแนะนำลูกค้านะคะอันนี้เรียกว่าล้อดอกไม้นะคะลูกค้ามีอยู่ช่วงหนึ่งคือตัวนี้ขายดีมากขายดีจนแบบโอ้โหหาของไม่ได้อะพลิกแผ่นดินหานะคะแต่ว่าวันนี้ก็ของก็เริ่มมาแล้วทยอยมาแล้วอันนี้เนี่ยเป็นแม็กทรง off-road นะคะพร้อมกับยาง all terrain อันนี้เขาเรียกว่ายาง all terrain นะคะลูกค้าสังเกตดูดี ยางจะเป็นของ Monster นะคะอันนี้จะเป็นยาง เอ ที เอ ที ก็คือ all terrain all terrain เนี่ยมันจะเหมาะกับพื้นผิวเรียบกับพื้นผิวตะกุยนะคะสามารถใช้ได้สำหรับใครบางคนที่แบบว่า ไม่กล้าใส่เพราะแบบกลัวกลัวอะไรอ่ะ เอ่อกลัวมันดังอันนี้พี่การันตีนะว่ามันไม่ดังนะคะลูกค้าแล้วมันใช้งานได้จริงนะคะถ้าจะเป็นพวกดังๆอาจจะต้องเป็นพวก mud terrain mud mud terrain ก็จะเป็นแบบดอกใหญ่กว่านี้เป็นแบบสำหรับตะกุยโดยเฉพาะไอ้พวกนั้นคือดังแน่นอนนะคะแต่ถ้าเป็น all terrain นี่สามารถใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าซึ่งอันนี้เนี่ยพีมีให้เลือกด้วยนะลูกค้าอันนี้ก็ยังอยู่ในแคมเปญซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเลือกรับเป็นแม็กสิบแปดนะคะตัวนี้พี่มีให้เลือกทั้งแม็กสิบแปดแล้วก็แม็กสิบหกนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยหรือจะแม็กยี่สิบก็ได้แต่ยี่สิบเดี๋ยวจะใส่ยางบางแล้วเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะดังแค่นั้นเองนะคะ มามาดูลวดลายด้านข้างหน่อยมานี่ด้านข้างของเรานะคะด้านข้างของเราเราก็ใส่ลายเข้าไปให้จริงๆลูกค้าก็จะไม่ติดอีกนะ <laughs> เราก็จะบอกอีกว่าใส่เถอะเห็นตอนแรกเลือกมาแบบนี้นะคะว่าชอบแบบนี้เราก็บอกคุณเกมใส่เถอะนะเราก็ส่งลายไปให้คุณเกมเลือกประมาณสามสิบลายนะคะคุณเกมก็บอกว่าเอาแบบคันนั้นนะคะแบบคันที่เคยออกไปอ่ะอย่างนั้นก็ได้ไม่มีปัญหานะคะเราก็จัดให้นะคะมาก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะก็สวยนะคะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สวยแบบนี้ไม่พอนะไม่เท่าไหร่นะนี่ดูด้านข้างสำหรับตัว จี ที นะคะนี่ตัว จี ที เขาจะมีปุ่มอันนี้รู้ไหมว่าปุ่มอันนี้คือปุ่มอะไรคะ ตากล้องรู้ไหมคะว่าปุ่มอันนี้คือปุ่มอะไร
ปุ่มล็อกรถ
อันนี้คือปุ่มล็อกรถแล้วมันปลดล็อกรถได้ด้วยไหม
ได้
อ่าได้นะคะเก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงตบมือกดไลค์กดแชร์ให้กับตากล้องของพี่หน่อยค่ะเก่งมากเลยค่ะ ถ่ายคลิปให้จนรู้แล้วค่ะว่ารถแต่ละคันมีอะไรบ้างนะคะอ่าพี่ก็เชื่อว่าแฟนเพจพี่ส่วนใหญ่ก็รู้เหมือนกันเพราะว่าฟังวนๆจนจำได้หมดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นปุ่มล็อกรถนะคะอ่ะมามาเลยค่ะมาเดี๋ยวพาไปดูภายใน มา ภายในอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะแต่ว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็มีจอมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะสังเกตดูหน้าจอดีๆนะจอมันจะไม่เหมือนกับตัว จี แอล เอส จี แอล เอส จะเป็นจออีกแบบหนึ่งนะ จี แอล เอส เนี่ยข้างๆเขาจะมีแบบตัวแบบใส่ ยู เอส บี เออแล้วก็มีตัวหมุนๆแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นทัชสกรีนหมดเลยเพิ่มขึ้นมาแบบอัปเกรดไฮโซขึ้นมาอีกนะคะนี่ ภายในก็ปุ่มที่พวงมาลงพวงมาลัยก็คือจะเยอะและที่สำคัญก็คือ นางมี push start โอ้นี่ เราไม่ต้องไปแบบเสียบกุญแจให้มันแบบ เจ็บขานึกออกปะสมัยก่อนอย่างเงี้ยยังไม่มีไอ้ที่หอที่ไอ้ไอ้ที่คล้องอะไรนะ ของเข็มขัดอะเราก็จะเอากุญแจยัดไปแล้วไอ้เขี้ยวกุญแจมันก็จะทิ่มกระโปรงกระเป๋าเป็นรูบ้างบางทีนั่งก็ทิ่มขาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมสมัยก่อนยังไม่มีที่คล้องอะเออก็จะเป็นประมาณนั้นบอกไปรู้อายุเลย
แต่บางยี่ห้อเขาก็มีแบบว่าเก็บพับไปเข้าไปได้
อ่าบางยี่ห้อเขาก็มีเก็บพับไปเช่นเชฟโรเลตนะคะก็เป็นแบรนด์เก่าพีฟเองนะคะก็พับแบบไฮโซพอแบบเวลาจะไอ้นี่ก็กดปุ๊บก็จะเด้งออกมาเอออันนี้เขาเป็นกระบะไฮโซนะคะก็จะแบบพุบพับพุบพับอย่างนี้ได้แต่ตอนนี้ของเรามิตซูไฮโซกว่านะคะก็คือถอดออกไปเลยนะคะเป็น push start แทนอ่านะคะนะ มีใครอยากดูตรงส่วนไหนอีกไหมมีไหมมีไหมมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงไหมสายถึงไหมคะพี่ตากล้อง สายถึงไหมคะ ถึงไหมคะ อ่าไม่น่าจะถึงนะคะอ่าไม่เป็นไรอยากจะบอกว่าถึงสายมันไม่ถึงไม่เป็นไรนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพีมแนะนำให้ว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมันมีกล้องหลังด้วยนะคะลูกค้าแต่กล้องหลังจริงๆของเราเริ่มตั้งแต่ จี แอล เอส แล้วนะคะ อ่าน้องแนนอย่าเพิ่งขยับนะจ๊ะน้องแนนอย่าเพิ่งขยับนะคะคันนี้ราคารถอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องแนน
คันไหนคะ
คันนี้ค่ะ
ราคารถอยู่ที่
แปดแสน
แปดแสนเก้าหมื่นสามพันอ่า
อ่าตอบถูกค่ะรอดตายไปค่ะรอดตายไปค่ะสำหรับตัว จี แอล เอส นะคะเราจัดที่ราคาเท่าไหร่
ซี แอล เอส ใช่ไหมคะ แปดหนึ่ง
แปดแสนห้าหมื่น
แปดแสนหนึ่งหมื่น แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน
อ่าแล้วเรามีแคมเปญดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะสำหรับสี่ประตูยกสูง
ดาวเริ่มต้นห้าหมื่นเก้าค่ะพี่ใช
อ่าตื่นเต้นหน่อยสิคะ
่ผ่อนอยู่ที่ฮะอ๋อหนู <laughs> อ๋อหนูเดี๋ยวหนูต้องตื่นเต้นก่อนเหรอพี่
ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ เออเออตอนนี้เหมือนทำข้อสอบอยู่
<laughs> ใช่
อ่าผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ผ่อนอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะอ่าตอบถูกค่ะ
ค่ะแปดสิบสี่
ขอเสียงตบมือแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้องแนนด้วยค่ะ <laughs> อันนี้เทรนมาดีนะคือบอกเลยว่าถ้าตอบไม่ได้นี่คือ หลังมือนะคะเออนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่ามาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะคะขายแต่รถกระบะรถเก๋งขายไหมครับขายค่ะคุณพี่หนูขายทุกรุ่นนะคะคนล่าฝันใช่ไหมพี่คนล่าฝันสวยจังเจ๊อาขอบคุณค่ะ ไม่ใช่คนสวยอย่างเดียวนะเป็นคนน่ารักด้วยปกติเป็นคนน่ารัก <laughs> รถสวย Review ก็สวยขอบคุณค่ะรถสวยคนก็สวยนี่แหละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะจัดสักคันอยู่พี่ธีรพัฒน์คำเกตมาจัดเลยพี่บอกเลยว่าออกรถที่ไหนไม่สวยเท่ากับ เจ อีฟ นะคะ เจ อีฟ confirm นะคะออกรถกับ เจ อีฟ นี่คือสวยสุดนะคะ เจอายุเท่าไหร่เจอายุประมาณสามบอกแค่นี้พอสามพอสามขวบ
อายุยังน้อย
พี่สูงเท่าไหร่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะพี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเป็นคนสูงนะคะอ่าคุณพ่อก็อยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยเก้าสิบได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจอย่าแปลกใจพูดอย่างนี้อย่าแปลกใจที่พี่จะเป็นคนสูงอ่าพี่ตากล้องขาข้างหลังมันเหมือนมันจะไม่เข้าหรือเปล่าเข้าไหม
ใช่ครับแป๊บนึงนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกล้องก่อนนะไม่ใช่แผ่นดินไหวนะลูกค้าเขากำลังจะใส่กล้องเข้าไปใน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 ฐานกล้องนะคะ
แผ่นดินไหว
อ่าแผ่นดินไหวในใจอ้ายอ่า <laughs> เล่นเออเล่นมุกละหนึ่งนะคะสวยน่ารักขอบคุณค่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมามามาอ่าใครมีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะตัวเรลลี่อาร์สี่ประตูยกสูงราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดเพลงไหมพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพ่อ เรลลี่อาร์สี่ประตูมีด้วยเหรอยกสูง
ตัวใหม่ไงพี่อีฟ
มีไหมเอามีเหรอ
พี่อีฟตัวใหม่ใช่
รถยังไม่มาเลย ยังไม่เห็นเดี๋ยวขอดูราคาให้ก่อนนะคะลูกค้าจำไม่ได้เลยเพราะว่าราคามันสวิงมากเลยอะราคายิ่งกว่าบิตคอยอีกนะเนี่ยเอาจริงๆนะคะ
อ่า
ราคามิตซูเนี่ย
อะไรนะ
มีอันไหนอีกมีอันไหนอีกนะอ่านคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ก่อนมีใครสงสัยอะไรนะคะสอบถามมาได้เลยไอตัวเล็กสวยดีติดตามตลอดเลยจากสิงคโปร์ครับขอบคุณมากๆค่ะสิงคโปร์ซื้อได้นะคุณพี่นี่ล่าสุดเพิ่งจะจองมานะคะพี่โจพี่โจอยู่ที่อะไรนะ
เกาหลี
เกาหลีนะคะพี่โจก็คุยกับน้องแนนไม่รู้เรื่องก็คุยกับพี่ก็ได้นะคะใครคุยกับน้องแนนหรือน้องเมย์ไม่รู้เรื่องก็บอกนะคะบอกมาได้เลยนะคะว่าจะคุยกับพี่อีฟนะคะ request มาได้เลยนะคะวันนี้เจ๊สวยครับ พี่กิติกรสวยทุกวันค่ะไม่ได้สวยแค่วันนี้ระบบถุงลมจาก
ต่างจากตัว จี แอล เอส ยังไง
ถุงลมมันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง ล้อแม็กแถมทุกรุ่นหรือเปล่าครับแถมทุกรุ่น เอฟ ซี นครสวรรค์สวัสดีค่ะอยากไปเที่ยวนครสวรรค์จังเลยค่ะคุณพี่คนสวยสีเสื้อก็สวยค่ะคุณพี่สวยค่ะ โอเคมา เดี๋ยวก่อนนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะพี่ฝากไว้อีกทีนะคะลูกค้าพี่ฝากไว้อีกทีนะสำหรับโปรโมชั่นก็คือสี่ประตูตัวสูงนะคะดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะได้แบบนี้สเกิร์ตหน้าก็ได้นะคะ ซุ้มล้อก็ได้นะคะล้อแม็กก็ได้นะคะอะไรได้อีกวะแนน
แม่ค้าก็ได้เอาไม่ใช่
ไม่เอาไม่ใช่แนนไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เอาไมค์ออกจากปากลูกค้าได้ยินไหมเนี่ยสำหรับสี่ประตูนะคะสี่ประตูยกสูงนะคะดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน เอ้ยถูกจังเว้ยเออ ห้าหมื่นเก้าพัน สเกิร์ตหน้าได้ซุ้มล้อได้ล้อแม็กเลือกได้ยางเลือกได้เลือกวันให้ไปส่งได้เลือกบ้านให้ไปส่งได้จะบ้านเล็กบ้านใหญ่ส่งให้หมดค่ะ <laughs> เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกมาโสดไหมพี่อีฟ ไม่ตอบอันนี้ไม่ตอบ <laughs> สนใจเจอีฟตัวยกสูงกลัวออกรุ่นนี้ไปแล้วอีกไม่กี่เดือนตัวใหม่ก็ออกมาเสียดายอันนี้ไม่อันนี้ยังไม่มีข่าวนะลูกค้ายังไม่มีข่าวนะว่ามันจะออกมาไหม นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัวนะคะอ่ะพี่ฝากไว้อีกสักคันหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับสี่ประตูเตี้ยสี่ประตูเตี้ยพร้อมไหมอ่ะพ่อค้า
คิดพิมพ์อยู่
เอาเหรอ จริงๆอ่ะมีสี่ประตูเตี้ยอยู่หนึ่งคันแล้วมีพร้อมเครื่องเสียงมีพร้อมชุดแต่งมีพร้อมล้อคอสมิก
เอาอีกสัก
โอ้โหสวยระเบิดเลย
สักสิบห้านาทีได้ไหมล่ะ
เออเดี๋ยวพี่มาใหม่ไหม
อยากให้อยากให้ดูเครื่องเสียงสวยๆเออ
เอาไหมอยากให้ดูเครื่องเสียงจริงๆลูกค้าเพราะว่าเครื่องเสียงคันนั้นสวยมากอันนี้ก็แข่งไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> เสียงดังทั้งวันเลยนะคะเออนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ฝากแคมเปญไว้สักทีก่อนจะไปนะคะสำหรับสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะลูกไอ้สี่ประตูตัวยกสูงนะคะลูกค้าแบบคันนี้นะดาวเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะย้ำกันอีกทีคือ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าแงนห้าหมื่นเก้าแงน
นะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะลูกค้ามีใครได้ยินเสียงเขาตัด
แต่กระเบื้องแต่กระเบื้อง
ตัดกระเบื้องไหมเออได้ยินเนี่ยแหละเนาะเสียงดังมากเลยนะโหอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ดีกว่าลูกค้าเพราะว่าคุยตอนนี้คือไม่รู้เรื่องแล้ว เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่นะคะใครสนใจอยากออกรถโทรหาพีบเลยช่วงนี้พีบว่างนะคะโทรมาได้เลยนะคะเดี๋ยวหลังส่งไอ้เดี๋ยวตอนช่วงสงกรานต์ไม่ต้องโทรมาเด้อ คอยคอยซีคอยซีอะไรดี
ไปได้ แต่ต้นน่ะ
คอยซีไปอยู่หน้าห้านอ่าคอยซีอยู่หน้าห้านไม่ต้องโทรมาเด้อ
ไปเป็นผู้สาวลำซิ่งแล้ว
เออ เออจะเป็นผู้สาวลอมซิ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบายค่ะ